Okay, let's go.
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลนะครับ ประจำรายการในวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายนนี้นะครับ ที่สนามไก่ทองอินเตอร์นะครับ เป็นการพบกันระหว่างทรัพย์สุริยันฟาร์ม พบกับตะวันสีทองนะครับ สังกัดเสือมังกรชิงเงินรางวัลกัน1,100,000 บาทกำหนดชนกัน4ยกไก่คู่นี้ก็เป็นไก่พม่าชนไก่เชิงนะครับ ก็มาฟังข้อมูลทางด้านทรัพย์สุริยันฟาร์มนะครับไก่ชื่อเจ้าทองเอกไก่ตัวนี้เป็นไก่ที่เขานำเข้ามา จากน้องทีมงานด้วยค่าตัว 100,000 บาทนะครับพ่อเป็นสอมีสุวรรณสายมูสดำนะครับแม่เป็นบิ๊กกัปซูเปอร์นะครับสถิติ8ไฟต์นะครับสำหรับเจ้าทองเอกก็เป็นไก่ลูกถ่ายมานะครับ7ไฟต์ตอนหนุ่ม1ไฟต์ชนพม่าที่เหลือชนเชิงมาหมดเลยนะครับ ไฟต์ล่าสุดก็ซ้อมดีซ้อมแข็งซ้อมเก่งแล้วนะครับเอาออกไปไล่แข็ง 11,000 ชนะไม่เต็มอันมานะครับแล้วก็นำเข้ามาอยู่กับทรัพย์สุริยันไฟต์นี้เป็นไฟต์แรกนะครับสำหรับสไตล์การชนก็เป็นไก่ขยับหาช่องตีบิดตีวิ่งสั้นๆหาช่องตีนะครับปากไวแข้งดีแข้งลึกนะครับแล้วก็มาฟังข้อมูลทางด้านตะวันสีทองนะครับสังกัดเสือมังกรไก่ชื่อเจ้าโลกิหรือเจ้าเทาอุบลนะครับไก่ตัวนี้เป็นไก่ลูกเพาะของทีมงานตะวันสีทองเอามาให้เลี้ยงนะครับอยู่กับตะวันสีทองเปิดไฟนี้ไฟแรกนะครับสถิติ2ไฟนะครับล่าสุดก็ชน 11,000 ชนะไม่จบอันมาที่อุบล อยู่กับตะวันสีทองไฟนี้ไฟแรกเลยครับแล้วก็ สำหรับเจ้าเทาโลกิเจ้าโลกิหรือเจ้าเทาอุบลก็เป็นไก่ชนบนปากไวนะครับแข้งสโลรัวแข้งดีนะครับตีจุกตีเข้าตีดำนะครับวันนี้ก็ข้อมูลเข้า2ตัวก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับถ้าหากข้อมูลผิดพลาดการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ